ทางกรมการปกครองนะครับได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะครับผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีบ่อนการพนันนะครับซึ่งเปิดหลายประเภทมากหลายชนิดนะครับโดยอาศัย สนุกเกอร์เก่านะฮะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะครับย่านสันติธรรมเนี่ยเปิดบ่อนมีทั้งไฮโลบัคคาร่านะครับเสือมังกรแล้วก็มีตู้ปลาด้วยนะครับซึ่งประชาชนได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยเข้ามาเล่นพนันแล้วก็เป็นหนี้เป็นสิน นะฮะทางท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับท่านอธิบดีแมนรัตน์ รัตนสุคนธ์ท่านก็ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะครับเข้าทำการสืบสวนร่วมกับทางฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเราก็พบว่ามี บ่อนพนันตั้งอยู่ที่ย่านสันติธรรมจริงนะครับ ค่อนข้างลับตาคนนะครับจากถนนใหญ่เนี่ยมองเข้ามาจะมองไม่เห็นเพราะว่าจะมีรั้วสังกะสีบังอยู่ นะฮะแต่ว่าจะสังเกตได้จากรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดแล้วก็รถยนต์ที่จอดกันค่อนข้างหนาแน่นนะครับเมื่อเราเข้ามาตรวจสอบพบเราก็วางแผนทำการจับกุมนะฮะวันนี้เราก็พบว่ามีนักพนันนะครับร่วมร้อยคนนะครับแล้วก็มี การเล่นหลายประเภทนะฮะแต่ละวงเนี่ยก็มีเจ้ามือ สี่ถึงห้า คนต่อวงนะครับมีทั้งเสือมังกรนะครับทั้งบัคคาร่านะฮะแล้วก็ทั้งไฮโลแล้วก็ยังมีตู้ปลาด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราได้ตรวจสอบพบหลักฐานบางอย่างนะครับว่ามีการส่งมาจากย่านสายไหมนะครับอุปกรณ์การเล่นทั้งหลายนะครับส่งมาที่ที่แห่งนี้นะครับมีชื่อผู้รับแล้วก็ผู้ส่งเรียบร้อยนะครับอย่างเช่น ลังไพ่นะครับซึ่งไม่เสียภาษีสรรพสามิตนะฮะ มีหลายลังมากนะครับจำนวนไพ่เนี่ยหลายสำรับนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะบ่งชี้ กลุ่มเจ้ามือหรือว่ากลุ่มของ เอ่อเรียกว่านายทุนนะฮะนายทุนที่มาทำบ่อนที่เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครเดิมนะครับแต่ว่า มาทำที่นี่เนื่องจากว่าในกรุงเทพมหานครมีการเข้มงวดกวดขันไม่ให้มีบ่อนการพนันเกิดขึ้นนะครับจึงหนีออกมาทำด้านนอกนะฮะซึ่งเราก็พบว่ามีหลายๆแห่งที่ออกเป็นออกข่าวเป็นออกสื่อไปแล้วก็มีอยู่หลายแห่งนะครับที่ถูกจับกุมไปนะครับล่าสุดเราก็พบว่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยที่ย่านสันติธรรมนะครับก็มี มีบ่อนพนันขนาดใหญ่อยู่นะครับซึ่งวันนี้ก็ถูกจับหมดแล้วนะครับต่อไปก็คงจะเปิดที่นี่ไม่ได้แล้วก็เฝ้าดูอยู่ว่าเขาจะไปเปิดที่ไหนต่อนะครับ